ก็สวัสดีนะครับผมนายดิคุงนะฮะ วันนี้เราก็กดแรงครับ ไม่ได้กดคนเดียวครับ กดมากับตี้ผมนะฮะ นี่คือทีมงานคุณภาพของนายดิคุงนะฮะ และผมก็เล่นเป็นแอนนะครับซับตัวน้อยนะฮะ ก็เริ่มเกมมาก็ทำการมาทำการ เอ้ยทำการมาเคลียร์คลิปช่วยเมจนะฮะ เคลียร์เสร็จก็ลงไปล่างนะครับ เอ้ยผมอยากให้ทุกคนฟังเสียงคนในตี้ผมว่าเป็นไงครับไปดู
เราเลยเห็นเราไปเห็นเด่นนะ
<laughs> สับเปิดเพลงฟอร์เรนเราเพื่อน
ตัวเพลง ตัวเพลงมันมวนฟังไง
อะไรอีดิอะไรอี
อ๋ออะไรเอ๊ะ
เปิดเพลงมันมวนฟังไง
เป็นไงครับ นี่คือแบบ soft ที่สุดที่ผมเอามานะ ยังมีมากกว่านี้อีกอ่าจังหวะนี้พากไม่ทันแล้วบวกกันแล้วจังหวะนี้ อ๋อแรด ulti เข้ามาผม skill สองเก็บไปทางของแรดไม่ได้ครับ บัตรกระโดดเข้ามาผมไม่มี ulti กันเพื่อนนะฮะก็ทำการ skill สองให้เกาะไป นิดนึงนะฮะก็เก็บไปทางของบัตรมาได้นะฮะ
การนั่นก่อนได้เหรอ
กัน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 อยู่กัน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 อยู่อันตีอันตีมีอันตีมี
แม่งพูดแรงอยู่
เราทำอะไรทำอะไร
กูเดินพิษปะเนี่ยมาลงรางเนี่ย
นี่แหละครับความบันเทิงของตี้ผมนะ นี่คือความบันเทิงจริงๆครับ เล่นกับเพื่อนสนุกแบบนี้นะครับ แล้วก็เจอทีมตรงข้ามจะเอา dark นะครับ ผมเลยทำการจะดาร์ <laughs> จะลาด dark นะครับ แต่ก็ลาดไม่ได้ไม่ทัน แล้วก็ตัดมาตอนที่ไปลงเลนล่างนะฮะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เล่นด้วยนะคะแบบนี้
อู้ยเหี้ยแอดไอ้เหี้ยพ่องตายแรงเกิน
โอ้ยเหี้ยเล่นปืน
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมตายหมดเลย นี่แหละครับทีมงานคุณภาพของนายไอนินคุง แล้วก็ต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ช่วย
ไปในพุ่มไปในพุ่มไปในพุ่ม
carry ฟาร์มทำอะไรไปเรื่อยแต่ตามภาษา sup <laughs> support แหละครับ support นี่แบบตำแหน่งที่แบบควรไปเดินมากกว่านี้นะครับ แต่แบบอยากจะเอาให้ได้ฮะ ก็ตามมาจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่บวกกันนะฮะ จังหวะนี้ก็ด้อมๆมองๆไปก่อนนะฮะ และบัตกระโดดเข้ามาฮะ ผม ยังตัดสินใจไม่ได้ก็ทำการ ulti flick ulti มั่วนะฮะ ก็ได้ทำการตุยไปที่เรียบร้อยฮะไม่เหลือฮะตุยแน่นอน โอเคนะฮะก็จังหวะนี้ก็เหมือนจะมีประเด็นเดินการนะครับ ไปฟังเสียงของทีมผมได้เลยแม่งโคตรมั่วเลย
กับหมึกบัดกับมึงมา
เล่นหน่อยเพื่อน
ได้ได้ได้ อันตีมีมีอันตีมีอันตีพร้อมฟิกพร้อมฟิก
มาไอ้เหี้ยนี่เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ให้เกาะให้เกาะให้เกาะ ดันมาแล้วมาแล้วมา อยู่ในพุ่มไปอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มดูแลเลยอยู่ในพุ่มดูดูแลเลย
เอากลางเอากล่องกลางก็จะเขียนง่าย
นั่นแหละครับก็คือจริงจังเกมมิ่งนะฮะโอ้ยิ่งกว่า e-sport อีกนะฮะ เป็นไงครับทีมผมแม่งตึง โอเคนะฮะจังหวะนี้โดนไล่มาพากไม่ทันช่างแม่งดูเอา แล้วก็มาเก็บ dark ช่วยทีม เก็บ dark เสร็จก็มาทำการบวกต่อแบบยับยับนะฮะ ก็อยากแบบผมอยากให้ทุกคนฟังเสียงคนในทีมผมครับว่ามันคอเฮียอะไรกัน
อันตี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 ฟิล์มฟิล์มลำเลยลำลำลำไอ้เหี้ยผิดผิดผิดโตเหี้ย
ล่ำเลยตัวเดียวตีความเลย
มึงแน่ใจนะมึงให้เมดตีปอมอ่ะ
แบบเรียนกูแล้ว
ทีมกูไหวน่ะ
กูถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เป็นไงครับ e-sport จัดๆนะฮะ ก็ตัดมาจังหวะนี้ยังไม่ยังตดไม่ทันหายบวกกันอีกแล้ว
โอ้ไม่อยู่กูเลยว่ะ
โอ้โหเหี้ยกูเห็น
ทางความไม่ทาง
เมื่อกี้กูเห็นที่อะไรวะ เมื่อกี้กูเห็นที่อะไรวะ
แม่นะตีกูเดียวเดียวตายเลย
ไม่ใช่แค่มึงเพื่อนไม่ใช่แค่มึงมึงดูมึงดูคนที่นอนข้างๆมึงครับ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมตายหมู่เลย แวนก็แรงจริงครับเกมนี้ ยอมรับว่าก็ มาทำการโซน dark ช่วยทีมนะฮะปลาหมึกจะเข้ามาเอา dark ครับมาแย่งนะครับ เราทำการกันนะครับเราไม่มี damage เราก็ต่อต่อมันไปฮะ และเป็นไฟนะครับอันนี้น่าจะเป็นไฟ สุดท้ายกันครับก่อนขึ้นบ้านนะครับไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง
ครับ
ไง จริงจังบอกแล้วยังจริงจัง
เออจริงจังแม่งจิงโจ้ไอ้เหี้ยจริงจังเหมือนจิงโจ้ใช่ไหมเพื่อน
เขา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  ตีความตีความอย่างเดียว เออ
เหี้ย